เอามาฮอดจอดถึงครับ ส่งแม่ทองหนึ่งโตครับ วันที่สิบสี่ธันวาคมครับ นี่แม่ทองแปดเดือนออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อส่งบ่ไก่บ่ไก่ครับ อยู่ในเขตอำเภอปทุมราชนี่แหละครับบ้านนาถาวรครับพี่น้องครับ ห่างจากคอกงัวบ่าวตึงกับประมาณโลสองโลครับพี่น้องครับ หากินใกล้ๆครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเสียวงัวลงรถก่อนครับ นี่ครับแปดเดือนครับออกแล้วครับ ลงรถเรียบร้อยครับ ลงรถเรียบร้อย มาใส่หญ้าเลยนี่ ใส่หญ้าใส่ลูกเขาแล้วนี่เบิ้งครับ อุ้ยหมูก็มีอยู่ได้อยู่พี่ บ่มีงัวผูขายบ่แม่ ไอ้เล่มลูกเขาเล่มลูกเขาอีหละ เออผูกไว้นี่ซะก่อนนี่ มันหูหูหนึ่งดอกบ่ไปใช้ ดีใจหลายได้เล่มลูกเขาโอ้อยู่กับบ่าวตึงหลายมือแล้วหลายอาทิตย์แล้วนี่ กินแต่เฟื่องกับห้ำ ตัวนี้เป็นงัว ลูกมันไปใช้แม่ตัวนี้ บ่ ตัวนี้ก็งัวเลี้ยงครับงัวเลี้ยง โอ้เป็นแต่มีนกขุมแถวๆนี่ นี่บรรยากาศรอบๆ อยู่นี่ละอีละกินฮอนหัวจิงไข่ กินบ่เลียครับกินฮอนหัวจิงไข่งัวตัวนี้ ท้องแปดเดือนครับ ส่งเรียบร้อยครับ บ้านนาถาวรอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่สิบสี่ธันวาคมครับ แจกปฏิทินไปนำก่อนครับพี่น้องครับ ปฏิทินบ่าวตึงครับ
เอ้ลงไหม
เอาแม่ปฏิทิน ให้ยายนำเนี่ย
ให้ยายเถียงไก่บ่
เถียง เออเถียงแต่เถียงยัง โอ้อันนี้ส่งบ่ครับแม่
โอ้ยเพิ่นอยากได้เลยไปเล่มมาเบิ่งเพิ่นได้แล้วอยู่
บ่ หัวจิงไข่
ไข่เขาเจ้าอยากได้เพิ่นว่า
อันนี้ร้านหน่อยอู้คืออยู่ดีแท้ ต้นพ่อมาเล่นกับกับไอ้ายนี่ นี่นี่ไอ้าย
ไอ้ปอนอยู่
บ่ได้ใส่เกิบ
พี่ พ่อน่ะ
ปอนขี้ลือ
คืออยู่ดีแท้
ซื้อหั่นละ
คืออยู่ดีแท้นี่ พวกแน่พี่น้อง โอ้ยอยู่ดีแห้ง
ตามลูก
นี่ <laughs> ต้นโพสิไปเล่นน้ำอ้ายบ่
ปีเจ็ด
สิไปเล่นน้ำอ้ายบ่ครับ
ปีบ่ได้เต็มเจ็ดหกขวบค่ะ
ฮะฮะฮะ ฮะ
อยู่เด้อคันเขียนบ่ค่อยโยด
หูอยู่
ไม่คันปล่อยลงมันไม่
ได้เจ็ดปีแล้ว
ส่งเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชกะขอเดินทางกลับก่อนเด้อครับยังแม่ลูกซื้อสองได้สามอยู่ครับลงมือนี้ครับ เฝ้าเข้าไปเบิ่งเด้อครับเด้อซื้อสองได้สาม แม่อีกประมาณ สามสี่มือคือสีขอดอยู่ครับ สวัสดีครับ